หมอให้ครับ ให้ดวงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ การงานของคุณจะก้าวหน้าจะได้จับงานใหญ่ คุณจะมีลาภหลายทางนะครับ และโชคดีเรื่องงานนะครับ จะมีความสุขในครอบครัวมากขึ้นนะครับ คุณจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นภายในครอบครัวคณาสำหรับใครที่ยังไม่มีคู่ คุณจะได้คู่ที่อายุมากกว่า คุณจะสมหวังในความรักนะครับ ถึงทรัพย์สินเงินทองหรือรถรานะครับ จะมีความมั่นคงขึ้น ลัคนาคุณมีโอกาสมีชื่อเสียงจากการทำงานหรือสิ่งที่คุณทำนะครับ และการเงินคุณยังดีอยู่ คุณมีโอกาสมีรายได้เป็นกอบเป็นกำจากหลายหลายทาง ชีวิตคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ และคุณมีโอกาสได้เพื่อนใหม่เป็นเพื่อนต่างวัยนะครับ เป็นวงการใหม่ๆที่คุณจะได้พบ แล้วก็จะนำสิ่งดีๆมาให้คุณ โดยเฉพาะเรื่องการเงินหรือความสำเร็จ คุณมีโอกาสได้เงินจากหลายทางนะครับ และขณะคิดฝันอะไรหรือวางแผนอะไรไว้ ขอให้ดำเนินการทำเลย จะประสบความสำเร็จขอข้อครับ หมอให้ไปก่อนครับ ให้